ถ้าชุดเครื่องเสียง Alpine F1 Status ที่มูลค่า 1 ล้านบาทคุณเอื้อมไม่ถึงวันนี้ Alpine มีซีรีส์ใหม่ที่ชื่อ Alpine Status คุณจะสามารถใช้งบเพียงแค่ 1 ใน 4 เท่านั้น แต่คุณจะได้คุณภาพเสียงที่มีความใกล้เคียงกันครับ สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับผมคลิปนี้จะพามาชม Alpine ซีรีส์ใหม่ ผมนี่บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก ๆ กับซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดชื่อใหม่ แต่คุ้นหูนะ ปกติ Alpine รุ่นท็อปใช้คำว่า Alpine F1 Status นั่นคือพรีเมียมสุดของชุดเครื่องเสียงรถยนต์ในแต่ละยุคแต่ละสมัย เพียงแต่ว่าราคามันจับต้องยากครับ อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน ต้องเป็นแบบสุดจริง ๆ นะครับ อย่างเซต Generation 3 ล่าสุดเนี่ยทั้งแพ็กเกจเนี่ยใช้งบประมาณ 1 ล้านบาทนะครับชุดเครื่องเสียงแยกก็ไม่ได้ด้วยนะ ต้องซื้อพร้อมกันเพราะเทคโนโลยีของ Alpine F1 เนี่ยชอบแบบต้องออกแบบมาเฉพาะทาง สุดมากนะครับ 32 บิต 384 กิโลเฮิรตซ์เป็นแบบ balance ทั้งคันเป็นลำโพงแบบชุดใหญ่ แต่ว่าบางคนบอกว่าผมไม่ได้ใช้ขนาดนั้น ผมอยากได้การใช้งานแบบ Hi-Res ที่เป็นแบบ Standard หรือคุณภาพสูงที่เราใช้งานกัน 24 บิต 192 และเป็นชุดเครื่องเสียงที่เราจับต้องได้ง่าย จะเป็นซีรีส์ใหม่ชื่อว่า Alpine Status นะครับ ตัด F1 ออกนะครับ แล้วลดทอนนะครับความสามารถบางอย่างลง ลดเกรดคุณภาพบางอย่างลง แต่ยังคงเรื่องของคุณภาพเสียงระดับ Hi-Res แบบสมบูรณ์แบบให้นะครับ ซึ่งเขาจะมีหมด 8 รายการนะครับ ทั้งหมดในเซตของเขา แต่ว่าวันนี้ผมจะมีเพียงตัวอย่างแค่ 4 รายการนะครับ จะไม่มีในส่วนของ sub นะครับ ในส่วนของ amp จะมีเป็น Head Unit ตัวใหม่นะครับ เป็น DSP Amp เป็นลำโพงแบบ 3 ทาง และเป็นลำโพงแบบ 2 ทาง เราจะมารีวิวครับว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างครับผม มาเริ่มที่ Head Unit กันก่อนนะครับ เป็นสไตล์ Add On นะครับ ก็คือตัว HDS 990 Alpine นะครับ ถ้าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ F1 นะครับ ใช้รหัส 9 มาตลอด นี่ก็คือตัว Hi-Res นะครับ Media Player โหนะ ชื่อก็บ่งบอกแล้วเป็น Hi-Res Media Player ผมจะแกะให้ดูเลยนะครับผม ลักษณะตัวนี้คือ Add on Product นะครับ ก็คือสามารถที่จะไปเข้ากับรถทุกคันได้นะครับโห เปิดมานี่เป็นกำมะหยี่นะ สวยหรูพรีเมียมมากนะครับ พอเปิดมาปุ๊บนะครับโหนี่เป็นกล่องกำมะหยี่เช่นกันนะครับ อันนี้คือตัว Head Unit ก่อนนะครับ เป็นลักษณะแบบ Add on เราสามารถที่จะติดตั้งลงกับรถได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อยังไงดีกว่านะครับ อันนี้ก่อนต่อไปครับเป็นอุปกรณ์สายนะครับปิดก่อนวางก่อน และนี่คือตัวกล่อง controller ครับ อันนี้ตัว bus ผมข้ามไม่สำคัญ อันนี้สายเชื่อมต่อข้ามไปนี่ครับ โอ้โหอันนี้ชอบจัง สายอุปกรณ์นะครับ นี่พวง pre out ด้านหลัง ส่วนใหญ่เห็นเป็นพลาสติกใช่ป่ะ นี่ครับโอ้โห สวยหรูมากนะครับนี่มี Optical out Coaxial out นะครับ หน้าปัด control ครับ นี่อย่างนี้นะครับ นี่คือตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเป็น Hi-Res แบบสุดยอดมาก ๆ ครับ ก็คือตัวนี้เราสามารถติดซ่อนนะครับ แล้วก็ต่อชุดปลั๊กไปเก็บไว้ในเก๊ะหรือว่าในใต้เบาะก็ได้ แต่ว่าตัวนี้เอาไปโชว์สวย ๆ ตัวนี้คือความเป็นดิจิตอลแบบ Hi-Res แบบสุด ๆ มากหนึ่งเลยนะครับ คือรองรับไฟล์ในส่วนของไฟล์ FLAC ไฟล์ DSD ไฟล์ WAV ที่ 24 บิต 192 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ในส่วนของการเล่นแบบไร้สายแบบบลูทูธกันบ้างนะครับ อันนี้มีถึง LDAC aptX HD ซึ่งหาได้น้อยมากในรถยนต์นะครับ รองรับเช่นกันนะครับ aptX AAC รองรับด้วยนะครับ เรายังสามารถนะครับเล่นเป็น USB DAC กับสมาร์ทโฟนได้แล้วนะครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลย คุณสามารถเสียบ USB จาก iPhone หรือ Samsung ผ่าน OTG ผ่านตัวสาย USB ออกไปปุ๊บเข้านะครับ ไม่ว่าคุณเล่น Tidal Apple Music ที่เป็น Hi-Res ทั้งหมดจะส่งออกไปที่ตัว Alpine และส่งออกจากรถยนต์ทันทีนะครับ นี่คือครั้งแรกนะครับที่มีระบบนี้อยู่ในของ Alpine นะครับ ในส่วนของตัวเขาเองเนี่ยทำไมถึงสามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์รถยนต์ได้ เพราะเขาสามารถเชื่อมต่อแบบ High Level Input จากวิทยุเดิมมาเข้าได้ RCA มาเข้าได้ สามารถใช้ทั้งส่วนที่เป็นรถยนต์เดิมกับฟีเจอร์ตัวเองนะครับ แล้วส่งสัญญาณเป็น Optical เป็น Toslink นะครับ เป็น Coaxial ออกสู่ DSP Amp ได้เลยนะครับ เรียกว่าให้ความสมบูรณ์แบบของดิจิตอลตั้งแต่ตัวอุปกรณ์เข้าสู่ DSP Amp ซึ่งเดี๋ยวเราจะไล่ฟังต่อไปนะครับ ตัวหน้าจอจะเป็นขนาด 2.4 นิ้วครับ สามารถควบคุม control ได้ง่ายนะครับ เรียกว่าง่ายเลย แล้วก็ตัวนี้มีกำลังขับในตัวด้วยนะ ก็คือสามารถต่อลำโพงไปเลย แต่ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อแบบนี้ยังไงก็ต้องมี DSP Amp ซึ่งจะถูกส่งเป็นดิจิตอลออกไปนะครับ ความเป็นดิจิตอลเนี่ยครับ มันจะมีเรื่องของ clock เรื่องของ jitter นะครับ ถ้าเป็นของ F1 Status จะเป็น Master Clock ทุกอย่างจะแม่นยำมากนะ แต่ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ขนาดนั้น แต่คุณภาพมันใกล้เคียงกันมากๆ ไปดูในส่วนของ DSP Amp กันเลยครับว่ามันสุดขนาดไหนครับ DSP ที่เข้าชุดกันนะครับ ผมว่าตัวนี้มันคือโคตรเทพของ Alpine ในปีนี้จริงๆนะครับ HDP-D90 นะครับ 90 คือรหัสของ Alpine ที่เป็นรุ่นพิเศษ คือตัวนี้มันเป็น Hi-Res DSP อย่างแท้จริง เพราะมีโลโก้ Hi-Res อยู่ด้านหน้า รองรับความถี่นะ 10 เฮิรตซ์ถึง 110 กิโลเฮิรตซ์นี่ผมงงมากนะ ผมอ่านสเปคแบบ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ แบบโห <laughs> ไม่อยากยกเลย ใหญ่มาก โอ้ เรียบอุ้ย เห็นไหม เป็นกำมะหยี่เหมือนกันนะครับ แล้วออกมาโหตัวเริ่มเลย นี่เพราะว่ามันเป็นแอมในตัวด้วยนะครับ มันไม่ใช่แค่ DSP เฉยๆนะครับ นะครับ แล้วมีชุดสายอยู่ตรงนี้นะครับ ชุดสายเนี่ยผมลองดูแล้วค่อนข้างธรรมดา แต่ว่าก็แกะหน่อยแล้วกัน นะครับเอ๊บชึบประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษนะครับ แต่ความพิเศษของเจ้า DSP เนี่ยผมว่ามันสุดยอดมากๆ ตัวมันใหญ่นะ หนักด้วยเดี๋ยวนะขอแยกบางก่อน ถ้าใครเห็น F1 ที่เป็นตัว DSP แล้วอะตัวนี้หน้าตาเหมือนกันไหมเพราะมันคือ shaker down ครับ มันลดสเปค ลดทุกอย่างลงมา แต่ดีไซน์ยังคงเหมือนเดิม ตัว X 800 ก็ทรงประมาณนี้นะครับ นี่คือตัว DSP Hi-Res Audio อย่างแท้จริงนะครับ เมื่อกี้เราคุยใช่ไหมครับว่าเรารับสัญญาณดิจิตอลนะครับเข้ามาที่เขานะครับ เขาจะถูกดีไซน์มาให้รับสัญญาณดิจิตอลมาแบบที่ว่าเนียนนะครับ clock นี่แบบแทบจะตรงกันเลยครับ สัญญาณรบกวนนี่น้อยมาก ๆ นะ Signal to Ratio เนี่ยถึง 110 dB นะครับ แล้วก็ได้สัญญาณเสียงที่มีความแม่นยำโห ถ้าเราเล่นจากต้นทางมาดีแล้ว เข้ามานี่ปุ๊บนี่โหเนียนมาก แล้วออกสู่ลำโพงเลยนะครับ มันมีกำลังขับในตัวทั้งหมด 12 Channel เยอะไหมเยอะนะ แบ่งอย่างนี้ครับ 8 Channel เอาไปเลย 50 วัตต์นะครับ อีก 4 Channel เอาไปอีก 80 วัตต์ คุณสามารถไปทำเล่น 3 ทางได้อย่างสมบูรณ์แบบง่ายๆ จากตัวนี้ 12 Channel จบแล้วนะครับ แล้วก็ทำไงขับ sub ล่ะเขายังมี Pre Out ที่เป็นส่วนของ RCA ไปออกแอมได้อีก 10 Channel คุณสามารถเล่นออก System ได้ ใน System นี้นะครับจะมีแอมให้ด้วยอีก 3 รุ่น เพียงแต่ว่าวันนี้ไม่มีโชว์ เพราะว่ากว่าแอมจะวางขายเนี่ยเรียกว่าปลายปีครับ ซีรีส์ generation นี้จะขายในช่วงกลางปี เพราะฉะนั้นแอมนี้อาจจะรออีกนาน แต่ตัวนี้ก็สามารถเพียงพอแล้วนะครับ ทีนี้สัญญาณขาเข้านอกจาก optical นะครับอ่ะถ้าบางคนบอกว่าเป็นนายผมอยากจะเอาไปใช้กับรถยนต์ตัวเองที่ไม่ได้ผ่าน optical มา ตัวนี้มี High Level In ที่ 12 นะครับ มี RCA In มี Bluetooth แต่ว่าเอาตรงๆนะ ถ้าคุณใช้กับ optic ที่เป็นตัว DSP มันโคตรสุดโคตรสุดยังไงก็คือเราสามารถแบ่งเป็น2ซอสได้นะครับ ก็คือถ้าตอนต้นดีกว่าต้นทางคุณต้องไปต่อเข้าที่ตัว Alpine ตัว Head Unit ก่อนนะครับพัน High Level เข้า แล้วส่งดิจิตอลมา นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเล่นจากวิทยุรถนะครับหรือไฟล์ดิจิตอลจากสมาร์ทโฟน ทั้งหมดจะวิ่งเป็นดิจิตอลเข้ามา ผมเลยคิดว่ายังไงเนี่ยแนะนำว่าเล่นดิจิตอลไปเลย ยกเว้นบางคนที่จะเอาตัวนี้ไปใช้กับรถตัวเองที่ไม่มีตัว Head Unit Alpine ใหม่ ก็คือต่อเป็น High Level เข้าวิทยุเดิมนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน และมีแอมในตัวนะครับ เรียกว่าสัญญาณมันออกทางนี้นี่อย่างเงี้ยนี่ครับมีเอาข้างหน้า คือนี่สุดมากนะ สุดในความเป็น DSP amp แบบ Hi-Res Audio ที่แบบปีนี้ผมว่ามันคือสุดยอดจริง ๆ หลังจากนี้มาปุ๊บ เรากำลังต้องส่งออกสู่ลำโพง ซึ่ง Alpine ก็มีลำโพงที่เข้าเซตกันครับผม ไปต่อในส่วนของลำโพงเลยครับ ลำโพง Hi-Res เข้าเซตของ Alpine ที่เป็นซีรีส์ Alpine Status นะครับ HDZ-653 นะครับ เป็นลำโพงแบบ 3 ทางแบบ Hi-Res Audio นะครับ คือบางคนอาจจะบอกว่าลำโพง Alpine เสียงดีหรือเปล่าแบบมีคำถามในใจใช่ ถ้าเราคิดเป็นลำโพงซีรีส์อื่นนะครับ RXS ที่เป็นซีรีส์ธรรมดาเนี่ยอาจจะมีคำถามนะ แต่จริงๆเนี่ย Alpine ยุคหลังลำโพงเสียงดีนะ แต่ถ้าเป็นลำโพงในซีรีส์ที่เป็น Status หรือ Alpine F1 เนี่ยเขาคัดเกรดแบบสุดๆ มากเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมนะครับ แต่ว่าอันนี้จับต้องง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเป็นตัว Status เนี่ยโหราคาก็เอาเรื่องเลยนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ 3 ทางมาดูของกันนะครับฮึบ หล่อบอกเลยว่าหล่ออ่ะผมหยิบแค่เฉพาะข้างข้างนะครับ ไม่หยิบมันทั้งหมดแล้วกันนะครับ แต่บอกว่าเลยว่าหล่อมาก เป็นลำโพงที่ไม่ได้ว่าปีนี้ คนจะใส่เยอะแน่ๆนะครับ คือ Alpine F1 Status อ่ะราคามันสูง ตัวนี้แทบจะถอดแบบดีไซน์มาเลยครับ เหมือนกันเลยครับ ทั้งโครงสร้างทั้งแบสเกตทั้งตัวโคนนะครับอ่ะ Alpine Status ชื่อนี้จำไปเลยครับ เด็ดแน่นอน กล่องพลาสติกโหสวยหรู นี่ครับ แถมแถม นี่สวยหรูไหม นะครับวูฟเฟอร์ครับ นี่ เป็นไฟเบอร์เหมือนกัน นี่ชึบ ชึบชึบชึบ นี่ครับ นี่ครับ ดอกลำโพงตัวอย่างนี้เรียกว่าเป็นพิเศษของ Alpine เลยครับ เป็นลอนแบบนี้ เดี๋ยวมี sub 11 นิ้วด้วยนะครับ แบบนี้มี phase spark นี่ครับกรวยสวยงาม โครงสร้างด้านหลังนี่ครับโห ดูดีมากครับ ดูดีมากๆนะครับ นี่ อันนี้ครับ เป็นวูฟเฟอร์นะครับ ความถี่โอ้โหเมื่อกี้เรายังตะลึงกับ DSP ที่มันตั้งแต่ 10 เฮิร์ตไปจนถึง 110 กิโลเฮิร์ตที่ผมว่าโหมันเยอะเยอะแบบงงๆเลยนะ อันนี้รองรับที่ 55 เฮิร์ตไปจนถึง 60 กิโลเฮิร์ตโอ้โห hi-res แน่นอนนะครับ อันนี้เป็น 3 นิ้วนะครับ เนี่ย ทรงเหมือนกัน สวยงามมากนะครับ คือเสียงนี่มาดีเลย ผมฟังแล้วมีรถตัวอย่างให้ฟังอยู่ เสียงดีสุดๆเลยครับ นี่ ตัว tweeter 2 นิ้ว บางคนบอกโหมันใหญ่วะ จะมี tweeter ไซส์เล็กด้วยนะครับ เป็นตัว choice ทางเลือก เดี๋ยวจะมีเข้าเพิ่มเข้ามา แต่ว่าถ้าเกิดตามเซตเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ 3 นิ้ว 2 นิ้ว แล้วก็ 6.5 นิ้ว แบบนี้ นี่คือ 3 ทางนะครับ รองรับคุณภาพเสียงแบบ hi-res แบบเต็ม ๆ เลย ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดลำโพงคู่หน้านะครับ ทีนี้ลำโพงคู่หลังบางคนบอกว่าผมไม่รู้จะเอาไปทำไมเป็น 3 ทาง Alpine ก็จะมีเข้าเซตเป็นแบบ 2 ทางเช่นกันครับลำโพง 2 ทางเพื่อเข้าเซตกันครับ คือบางคนเล่น 3 ทางหน้าก็อยากได้ 2 ทางหลังหรือบางคนนะครับไม่อยากหล่อเสา 2 ทางก็เพียงพอเขามีเป็นซีรีส์ hi-res เช่นกัน HDZ-654 นะครับลำโพงแยกชิ้นครับ รองรับระบบ Hi-Res คุณภาพก็เรียกว่าความถี่เท่ากันครับ 55 เฮิรตซ์ถึง 60 กิโลเฮิรตซ์โอ้โห สุดยอดมาก ๆ ครับ เป็นไฟเบอร์นะครับโคนเป็นไฟเบอร์เหมือนกันนะครับ ก็คือทำงานแบบ คุณภาพสูงเหมือนตัว F1 Status คือทั้งหมดที่เรากำลังคุยเนี่ย ถ้าใครยังไม่ดูว่า F1 Status มีแบบไหนย้อนดูคลิปด้านบนได้นะครับ เรามีทำไว้แล้วรีวิวตัวเพียงแต่ว่าเราไม่มี Product จริง เพราะว่าจนถึงวันนี้เนี่ย Alpine F1 Status ก็ยังไม่วางจำหน่ายนะครับ ยังแบบเปิดตัวรอให้ลูกค้าได้ช็อปกันอยู่ ก็อยากรอดูนะครับว่าใครจะเป็นผู้ใช้ Alpine F1 Status ในประเทศไทยนะครับ ก็ แวะเวียนมา Humming Car Studio ได้นะ ผมก็ขายอยู่นะครับ อยากขายเหมือนกันชุดเป็นล้านเนี่ย แต่ตัวนี้ผมเชื่อว่าจะใส่กันเยอะทั้งประเทศนะครับ เพราะว่าราคามันจับต้องได้ ผมว่าจ่ายแค่1ใน 4 เองนะครับ แต่ได้ทั้งระบบเป็น Hi-Res Audio เช่นกัน คือ 32 บิตเนี่ย มันค่อนข้างไกลตัวของหลายคนหาเพลงฟังก็ไม่ได้เยอะ บางคนถามว่าไฟล์ 32 บิตที่ 384 กิโลเฮิรตซ์เนี่ย มีคำถามในหัวนะ ไปหาไฟล์ไหนมาเล่น แต่อันนี้คือเซต 24 บิตทับ 192 กิโลเฮิรตซ์คือ standard ที่เราเล่นกันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ passive นะครับ ตัววูฟเฟอร์ครับ ก็คืออันเดียวกันนะครับวูฟเฟอร์เดียวกันนะครับ แล้วก็มา tweeter เลยนะครับ ซึ่ง tweeter อย่างที่บอกครับ จะมีไซส์เล็กด้วยให้เป็นตัวเลือก เผื่อบางคนแบบใส่เข้ารถแล้วมันใส่ไม่ได้ ไม่อยากโมก็จะมีไซส์เล็กเพิ่มเติมเข้ามา แต่นี่คือเซตที่เป็นลำโพงแบบ High Res เมื่อกี้เราคุยนะครับ ตั้งแต่ต้นทางนะครับ จาก Head Unit นะครับ 24 บิต 102 ลอยมาตึ๊ดๆๆๆเข้ามาเป็นดิจิตอลทั้งหมด เป็นแบบ สัญญาณเที่ยงตรงมากเข้า DSP amp DSP amp ขับออกมาปุ๊บ เรียกว่ามันเป็น High Res ตั้งแต่ต้นทางยันลำโพงนี่คืออย่างแท้จริง Alpine ยังมี Power Amp ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Subwoofer ขนาด 11 นิ้ว เข้าชุดกันเพียงแต่ว่าตรงนี้ผมไม่มีเอามาตั้ง แต่ว่ามีการติดตั้งลงในรถ demo car คันแรกของประเทศไทยไปแล้ว ติดตั้งไปเลย 11 นิ้วดอกใหญ่โตมากๆกำลังขับนี่แบบโหเพียงแค่ 400 วัตต์ แต่คุณได้เบสที่มีความลึกความแน่นขนาดแบบ เพราะมากๆ นิดนึงก็แบบได้ยินเบสเบาๆ แต่ว่า ลึกและต่ำจริงๆ ซึ่งถ้าวันไหนที่มาครบเซตจริงๆเนี่ยผมว่าผมจะทำในห้องลองเสียงของร้านผมตรงนี้ นะครับให้เป็น Alpine Status Room นะครับ ใครอยากจะฟังเนี่ยก็มาฟังได้นะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆจริงๆครับ ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ หลายๆคนคงมีคำถามในใจแล้วครับว่าไอ้ราคามันจะควรจะเท่าไหร่นะครับที่บอกโหมันคือ1ใน 4 ของ F1 Status คุณภาพแบบ F1 ที่คุณราคาจับต้องได้ Trigger Down ฟังก์ชันมันหน้าตาเนี่ยโหเรียกว่าจะเหมือนกันเลยนะครับ Alpine เคาะราคามาแล้วครับ Head Unit ครับ HDS 990 ตัวนี้นะครับ 44,500 บาทนะครับส่งออกมาหา DSP Amp ที่เป็น High Res ตัวนี้นะครับ 75,000 บาทนะครับโอ้โห ต่อครับลำโพงแบบ 3 ทางเซตนี้นะครับ 32,000 บาทนะครับและตัวนี้ครับตัวลำโพงแบบ 2 ทางนะครับ 25,000 บาท และจะมี Subwoofer นะครับที่ไม่โชว์ตรงนี้นะครับก็คือ 11 นิ้วข้างละ 20,000 บาท เป็นราคา Product ที่ยังไม่รวมติดตั้งหรือปรับจูนนะครับถามว่าคุ้มไหมนะครับเซตแบบนี้ 200,000 กว่าบาทนะครับไม่เกิน 300,000 โดยประมาณเนี่ยผมว่าเป็นราคาที่นักเล่นเครื่องเสียงส่วนใหญ่ช็อปอยู่แล้วครับและคุณกำลังจะได้ High Res แบบ 100% ตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางแบบสมบูรณ์แบบมากๆ ย้อนอีกทีครับ ผม recap สั้นๆว่าแต่ละตัวมีจุดขายยังไง Head Unit ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ Add-on คุณสามารถเชื่อมต่อกับรถยนต์เดิมของคุณได้ทุกรูปแบบเข้ามาทาง High Level RCA ก็ได้นะครับ และตัวเขาเองยังรองรับการเล่นไฟล์ คุณภาพ High Res อย่าง DSD นะครับ ไฟล์ Wave ไฟล์ FLAC หรือเล่นกับสมาร์ทโฟนที่เป็น USB DAC 100% เข้ามาเลยก็สามารถเล่นได้ทั้ง Tidal Apple Music หรือใครมีไฟล์อย่าง DSD อยู่ในสมาร์ทโฟนก็ออกมาได้เช่นกันเลือกมาถึงปุ๊บนะครับคุณภาพสูงส่งออก Optical มาได้เลยนะครับ 24 บิตทับ 192 ส่วนใหญ่คุณรู้ไหมว่าดิจิตอลที่ออกทาง optical บางแบรนด์นะครับ 24 บิตทับ 96 เอง แต่นี่คุณได้ 129 2 นะครับ พอเข้ามาถึงปุ๊บนะครับ การทำงานสมบูรณ์แบบมากเรื่องของ clock ที่เรียกว่าจะมีความเหลื่อมไม่เยอะนะครับ คือไม่ได้เนียนเท่ากับ F1 แต่เข้ามาปุ๊บตรงมาก เข้ามาปุ๊บนะครับ ตัวนี้จะทำการประมวลเสียงออกไปนะครับ รองรับความถี่แบบ High Res แบบเยอะมากๆ มีแอมป์ออกไปทั้งหมด 12 นะครับ 50 วัตต์คูณ 8 นะครับ และ 80 วัตต์คูณ 4 รวมถึงยังมี Pre Out ที่เป็น RCA อีก 10 Channel ให้คุณสามารถออกไปได้ คุณภาพเสียงแบบ High Res มาก ๆ นะครับ พอออกเสร็จปุ๊บนะครับ ไปเข้าสู่ลำโพงเซตตรงนี้ รองรับความถี่ตั้งแต่ 55 เฮิรตซ์ไปถึง 60 กิโลเฮิรตซ์ในแบบ 3 ทาง หรือแบบ 2 ทางก็ได้แล้วแต่คุณเอาไปเลือกเล่นแล้วครับ ก็จบด้วย sub แต่ผมว่า 11 นิ้วอาจจะมีโอกาสใส่ยากในรถบางคันนะครับ คุณก็ไปใช้ sub box หรือว่า sub หลุมอันนี้แล้วแต่รถบางรุ่น แต่ว่า system แบบนี้สามารถใส่กับรถได้หลากหลายรุ่นเช่นกัน และนี่คือเซตเครื่องเสียงรุ่นใหม่ล่าสุดของ Alpine ที่ชื่อว่า Alpine Status ครับ ที่ย่อทุกอย่างจาก Alpine F1 Status ที่เป็นตัวท็อปแบบพรีเมียมชุดเครื่องเสียงหลักล้าน ย่อลงมาเพียง1ใน 4 ที่คุณจับต้องได้ ถ้าคุณอยากฟังชุดเครื่องเสียงนี้นะครับ สามารถแวะมาดูมาสอบถามมาลองฟังที่ Humming Car Studio ได้ครับเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับคลิปออกแล้วเนี่ยสินค้ายังไม่มีนะครับ จะมีอยู่ในช่วงประมาณกลางปี ติดตามหน้าเพจที่ของ Humming Car Studio หรือว่าเพจของ Alpine Thailand ก็ได้ครับว่าเขาจะมีโรดโชว์ไหมมีกิจกรรมไหมก็สามารถที่จะเข้ามาทดสอบลองคุณภาพเสียงได้นะครับ ก็ยังไงครับ ใครชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมครับ ฝากกด Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จาก Humming Car Studio ผม สวัสดีครับ